ถึงสัตว์ผู้เฉลียวฉลาดและสง่างามที่สุดในป่า กรุณามาเป็นแขกพิเศษในงานเลี้ยงอาหารมื้อค่ำของข้าพเจ้าคืนนี้ จากเจ้าป่าของท่าน สิงโต ราชาแห่งป่า ดูนี่สิช้าง ฉันได้รับบัตรเชิญจากพระราชา ม้าลายบอกเสียงดัง นิทานสองภาษาเรื่องแขกพิเศษของเจ้าป่า สิงโตเหรอ ช้างถาม ม้าลาย นายไปไม่ได้นะ ฉันต้องไปสิ ฉันเป็นแขกพิเศษนะ เธอก็แค่อิจฉา เพราะเธอไม่ได้ฉลาดและสง่างามเหมือนฉัน ม้าลายบอก เออ นายคงไปด้วยสภาพนั้นไม่ได้หรอก ตัวนายเลอะโคลนเต็มไปหมดน่ะ ช้างบอก โอ๊ะ ไม่นะ ฉันไปอาบน้ำดีกว่า ม้าลายร้อง และในขณะที่ม้าลายอาบน้ำ บัตรเชิญก็ปลิวหายไป แล้วก็ไปติดอยู่บนขนของเม่น ถึงสัตว์ผู้เฉลียวฉลาดและสง่างามที่สุดในป่า เจ้าเม่นอ่าน นั่นมันฉันนี่ ต้องรีบไปเดี๋ยวนี้แล้วล่ะ และในขณะที่เม่นกำลังออกเดินทาง บัตรเชิญก็ปลิวหายไปอีกครั้ง ฉันสะอาดหมดจดแล้ว ได้เวลาไปงานเลี้ยงสักที ม้าลายบอก ก็อาจจะ แต่แผงขนของนายดูรุงรังไปหน่อยนะ ช้างบอก ถ้าอย่างนั้นฉันตัดหน่อยดีกว่า ม้าลายพูด และแล้วบัตรเชิญก็ไปติดอยู่ที่นอของแรด ถึงสัตว์ผู้เฉลียวฉลาดและสง่างามที่สุดในป่า แรดอ่าน นั่นมันฉันนี่ ต้องรีบไปเดี๋ยวนี้แล้วล่ะ ได้เวลาไปงานเลี้ยงแล้ว แผงขนของฉันดูยอดเยี่ยมแล้ว ม้าลายร้อง ก็อาจจะ แต่ลายของนายดูไม่แจ่มเอาซะเลย ช้างบอก โอ้ จริงเหรอช้าง งั้นฉันจะแต่งสีลายทางของฉันก่อน แล้วจะได้ไปสักที ม้าลายร้องขึ้น และในขณะที่ม้าลายกำลังแต่งสีลายทางอยู่ ช้างก็หยิบเอาสีและรีบวิ่งหนีไป สิงโตกำลังนอนอาบแดดอย่างเกียจคร้านอยู่ เมื่อมันได้ยินเสียงใครบางคนเรียกมาจากพุ่มไม้ ท่านเจ้าป่า แขกพิเศษของท่านมาถึงแล้ว แผนของฉันสำเร็จต้องเป็นเจ้าม้าลายแน่ๆ สิงโตกล่าว ได้เวลามื้อเย็นแล้ว สิงโตคำราม ขณะที่มันกระโจนข้ามพุ่มไม้ แล้วก็นั่งทับลงบนตัวของเจ้าเม่น โอ้ย เจ้าสิงโตร้อง สิงโตกำลังดึงหนามอันสุดท้ายออกจากก้น เมื่อใครบางคนในพุ่มไม้ร้องเรียก ท่านเจ้าป่า แขกพิเศษของท่านมาถึงแล้ว ต้องเป็นม้าลายแน่นอน สิงโตพูด ได้เวลามื้อเย็นแล้ว มันคำรามขณะที่กระโจนข้ามพุ่มไม้ แล้วหล่นลงไปทับแรด ซึ่งเหวี่ยงมันลงไปในหนองน้ำ โอ้ย สิงโตส่งเสียงร้องอีกครั้ง สิงโตเพิ่งลากตัวเองขึ้นมาจากหนองน้ำ เมื่อมีใครบางคนในพุ่มไม้เรียกมา ท่านเจ้าป่า แขกพิเศษของท่านมาถึงแล้ว คราวนี้ต้องเป็นม้าลายแน่ๆ สิงโตคิด มันแอบมองลอดผ่านพุ่มไม้เพื่อความแน่ใจแล้วจึงเห็น ลายทางของม้าลาย ได้เวลามื้อเย็นแล้ว มันคำรามขณะที่กระโจนข้ามพุ่มไม้พุ่งตรงไปยัง ก้นของม้าลายที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยเห็นมา มื้อเย็นเหรอ เยี่ยมไปเลย ช้างบอกแล้วจึงนั่งลง แต่ไหนละอาหาร ช้างถาม ไม่มีงานเลี้ยงมื้อเย็นอะไรหรอก ฉันก็แค่อยากจะกินม้าลายน่ะ สิงโตโวยวาย แล้วม้าลายที่เพิ่งมาถึงก็ได้รู้ว่าตัวเองโง่แค่ไหน ขอบคุณนะช้าง เธอช่วยชีวิตฉันไว้ ม้าลายบอก ฉันขอโทษที่พูดจาไม่ดีกับเธอนะ เธอน่ะฉลาดมาก แถมวันนี้ยังสวยมากจริงๆด้วย คงเป็นเพราะลายทางพวกนี้นี่แหละ